ใช้ชีวิตนี้เหมือนโลกนี้คือสวรรค์โดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์มีเด็กน้อยคนหนึ่งทำงานเพื่อที่จะเก็บเงินซื้อไอศครีมที่ตัวเองต้องการอยากจะทาน และเมื่อได้เงินตามจำนวนที่ต้องการแล้ว ด้วยความเป็นเด็กก็แต่งตัวแบบสบายๆ เดินเข้าไปที่ร้านขายไอศครีม พนักงานเสิร์ฟเห็นลักษณะของเด็กก็แสดงอาการไม่พอใจเป็นอย่างยิ่ง และเด็กน้อยก็ถามพนักงานเสิร์ฟว่า พี่ๆไอศครีมวานิลาราดช็อกโกแลตราคาถ้วยเท่าไหร่ เด็กเสิร์ฟก็ตอบกับเด็กน้อยว่าราคา1เหรียญ25 เซนต์ด้วยอาการไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ แล้วเด็กน้อยก็ถามว่าแล้วไอศครีมวานิลาธรรมดาราคาถ้วยละเท่าไหร่ เด็กเสิร์ฟก็ตอบว่า1เหรียญแล้วก็เดินจากไป หลังจากนั้นเด็กก็สั่งไอศครีมวานิลาถ้วยหนึ่งมานั่งทาน เมื่อทานจนเสร็จแล้วชำระเงินอะไรเรียบร้อยแล้ว เด็กน้อยก็ออกจากร้านไอศครีมไป เมื่อเด็กเสิร์ฟมาทำความสะอาดที่โต๊ะของเด็กน้อยนั่งอยู่ ก็เห็นว่าเด็กน้อยได้วางทิปเอาไว้ให้ที่ 25 เซนต์เพื่อที่จะให้เด็กเสิร์ฟ เด็กเสิร์ฟก็รู้สึกว่าตัวเองกำลังทำอะไรผิดไปหรือเปล่า นี่แหละครับ เรื่องนี้บอกให้เรารู้ว่า การที่เราเองอยากจะทำอะไรตามความตั้งใจแล้ว เราจงทำไปเต็มที่ทำไปจนสุดความสามารถเถอะครับ ถ้าในสิ่งที่เราต้องการทำมันเป็นสิ่งที่ดีและไม่สร้างปัญหาหรือภาระให้กับใคร หรือถ้าเกิดว่าเราคิดจะลงมือทำอะไรก็ตาม เราคิดว่ามันเหมาะสมแล้วทำมันไปเต็มที่ด้วยเช่นกัน โดยที่ไม่ต้องขอคำปรึกษาอะไรใครมาก เพราะว่าคนอื่นเขาไม่รู้หรอกครับว่าวัตถุประสงค์เป้าหมายเราคืออะไร บางครั้งอะครับ ความไม่พร้อมของคนอื่นอาจจะมาขัดขวางหรือคัดค้านเราก็ได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับทำให้เราเองทำเป็นธรรมชาติมากที่สุด เหมือนเราเป็นศิลปินเดี่ยว ที่สามารถเต้นรำและร้องเพลงไปได้ในขณะเดียวกัน โดยไม่ต้องกลัวว่าใครจะแอบมองหรือแอบดูหรือตำหนินินทาอะไร เพราะชีวิตนี้มันเป็นชีวิตของเรา เราเกิดมาเพียงครั้งเดียว แล้วเราก็ต้องทำให้มันดีที่สุด จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณ เกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ